ดูไพ่ Random นะคะ เขาฝาก พี่ไพ่มาบอกคุณว่า คนที่คุณคิดถึงอะ ว่าตอนเนี้ยตัวเขาอะเขารู้นะว่าคุณอะมีความรู้สึกว่า แม้ว่าจะอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขได้ แล้วคุณก็ คิดแบบนั้นจริงๆ ด้วยพลังงานของคุณอะเป็น Queen of Cup ก็คือ จะทุกข์ไปทำไมก่อน ชีวิตก็มีอะไรต้องทำต้องเยอะใช่ไหม แล้วคุณก็เป็นคนที่มีพลังงานบวกอะพลังงานที่ดีอะพลังงานของความอ่อนโยน น่ารัก มีความสุขกับสิ่งเรียบง่าย เห็นไหมไปทะเลใส่เสื้อชิลๆ น่ารักสบายๆ แค่นี้มันก็สร้างความสุขให้กับคุณ คุณน่าจะเป็นคนที่ มีพลังงานบวกมากๆอะ The Sun อะ คือ คุณตื่นเช้ามาคุณก็มองถึงในเรื่องราวดีๆหนึ่ง ได้ตื่นมาได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่เคยคิดว่าตื่นมาอีกวันหนึ่งแล้ว เบื่อหรืออะไรไม่คิดนะ เพราะว่ามองว่า ในแต่ละวันที่ได้ตื่นมาได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เนี่ย มันมีความสุขสุดๆเลย แล้วคุณก็คิดว่าสิ่งดีๆเหล่านี้ มันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็จะต้องเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ และก็ตลอดไป เหมือนกับคุณน่าจะดิวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอะไรได้นะทำให้คุณได้รู้ว่าพลังงานของคุณอ่ะ มันไปต่อได้ ไปต่อได้เยอะๆ ส่วนตัวเขาอ่ะเขาอยากจะบอกกับคุณว่าบางครั้งอ่ะการที่เขาอ่ะ มาหายหายบ้างอ่ะมันเป็นเพราะว่าเขาอ่ะติดด้วยธุระหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ ชอบในเรื่องราวของการเดินทางในวันหยุด ไม่ได้สนใจหรอกว่าจะต้องไปกับใครอย่างไร เพราะด้วยตัวเขา เขามองว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำได้ด้วยตัวเองอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่เอาความสุขของเราไปพึ่งที่ใคร เราอยากมีความสุขเราต้องหาด้วยพลังงานของเราเอง แล้วเขาก็มีพลังงานคล้ายๆกับคุณ ก็คือ strength เก่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุข มากๆ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ที่มีพลังในตัวเอง ยิ่งอยู่ได้ ยิ่งมีความสุขเยอะ ยิ่งทำให้ตัวเองอะ รู้สึกว่า สามารถที่จะแบ่งปันความสุขนั้นอะให้กับคนอื่น แล้วมันก็เป็นบุญเป็นกุศลด้วย ไม่ได้โหยหาว่าจะต้องเอาความรู้สึก ที่เป็นความรักจากใครขนาดนั้น แต่พร้อมที่จะแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือผู้คน คุณและเขามีหน้าที่การงานเยอะ ในแต่ละวันก็วุ่นวายพอสมควร แต่เป็นงานที่มัน ประกอบไปด้วยความคิดสร้างสรรค์หรือแรงบันดาลใจ มีทีมงานมากมาย แต่ในช่วงเวลานี้เขาอยากจะบอกกับคุณว่า ชีวิตของเขาอ่ะมันมีอุปสรรคเยอะ มันมีอะไรหลายอย่างที่คุณยังไม่ได้รู้จากเขา และเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่าให้คุณฟัง แต่ในการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตเขา มันทำให้เขาได้รับรู้ว่าเขากำลังได้รับการฮีล หรือได้ปลุกให้เกิดพลังงาน passion ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พลังงานของคุณอะทำให้ตัวเขาอะดีขึ้นมาเรื่อยๆ ประกอบกันกับตัวของเขาเองด้วย ที่เขาก็มีพลังงานบวก แล้วก็เป็นคนที่ ชอบ ไปต่อในชีวิตรูปแบบของการพัฒนา จะไม่ชอบหยุดอยู่กับที่ในเรื่องเดิมๆ หรือคิดอะไรที่มันเป็นมุมลบ จะพูดเป็นไดอะล็อกกันแล้วกันนะ ในสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณน่ะ ฝากพี่ไพ่มาบอก เธอ ฉันน่ะ ตอนเนี้ย มีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่อยากจะต้องทำอ่ะ และยังจะต้องทำต่อไป บางครั้งเธออาจจะเข้าใจว่าฉันอ่ะมีเวลามากมายใช่ไหม ที่ทำนู่นทำนี่ แต่ไม่มีเวลาที่จะพูดคุยกับเธอ หรือสนใจเธอ มันก็ไม่ใช่ถึงกับขนาดนั้น เราอ่ะมันมีหลายอย่างที่รออยู่ พอเสร็จสิ่งนี้ก็มีสิ่งอื่นเข้ามา ให้ต้องคิดต้องทำเสมอ แล้วเราก็คิดว่าชีวิตของเราอ่ะ อาจจะเหมาะกับการต้องอยู่คนเดียวก็ได้นะ เพราะมันน่าจะยุติธรรมสำหรับตัวเราแล้วอ่ะ เพราะอะไรล่ะ ก็เราไม่ได้มีเวลาให้กับใคร และใครจะมาสนใจเรา และเราก็ไม่ได้แคร์กับตรงนั้นด้วย แล้วเขาก็จะบอกอีกว่า เรารู้นะว่าตัวเธออะกำลังมองเรา มองแบบ เข้าใจบ้าง <laughs> ไม่เข้าใจบ้าง บางครั้งก็อยากที่จะเป็นแบบ พูดอะไรเยอะๆออกมา ตรงๆอ่ะ แต่เธอก็เลือกที่จะไม่พูด ด้วยเธอไม่เข้าใจในตัวเราหลายอย่าง แต่เธอเป็นคนที่ให้เกียรติเรา แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่เคยเลยอ่ะ ที่จะมาพูดจะ ให้เราจะต้องมานั่งคิดมากหรือกังวลใจ แต่ด้วยพลังงานของเธอหรือเปล่า ที่ส่งมาให้เราอ่ะ จนเรารู้สึกได้ว่า บางครั้งเราเหมือนกับคนน่าเบื่อหน่าย เป็นคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนอื่นที่เขาทำกัน อยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำ หรือบางครั้งก็กดความรู้สึกของตัวเองลงไป ทำไม เราถึงไม่ทำชีวิตให้ง่ายใช่ไหม ทำไมจะต้องทำชีวิตให้มันยุ่งยาก แล้วก็เข้าใจยาก ก็ไม่รู้เหมือนกัน ขนาดตัวเราเองเราก็ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตัวเราจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ แต่เธอรู้ไว้ได้เลยอะว่าเธออะ ไม่ว่าจะส่งพลังงานแบบไหนมาให้เราอะ มันคือพลังงานที่ดีอะ บางครั้งก็เหมือนกับพลังงานที่ทำให้เราอะได้ฉุกคิดนะ ว่าบางอย่างอะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกซะทุกอย่าง แต่ก่อนอะเราเชื่อมั่นในตัวเองมากว่าสิ่งที่เราคิดอะสิ่งที่เราทำอะมันจะต้องใช่ มันไม่มีข้ออื่นหรอกที่จะไม่ใช่ ด้วยเธออะเป็นคนที่รู้จักการรักตัวเองเป็นเลยทำให้เราอะเริ่มเข้าใจได้ว่าการรักตัวเองเป็นเนี่ยมันดีนะมันทำให้ รู้จักการแบ่งปัน ความสุขให้กับผู้อื่นได้ด้วย และความสุขของเธอก็เรียบง่าย เราไม่เห็นเธอจะต้องไขว่คว้าอะไรมากมาย เธอเป็นคนที่ใจกว้างนะที่เรารู้สึก เธอ รู้จักการแบ่งปันความสุขของเธอให้กับเรา ในขณะที่ตัวเธอไม่เคยได้รับเลย เพราะเราไม่เคยที่จะหยิบยื่นอะไร ที่ดีต่อใจให้กับเธอ ได้แต่คิดไว้ในใจ ว่าสักวัน อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อะไรดีๆอ่ะหลายอย่าง แต่สุดท้าย ก็เป็นแค่เพียงความคิด เพราะตัวเราอ่ะ เอาเข้าจริงอ่ะก็ไม่ได้กล้าขนาดนั้น หรือบางครั้งอ่ะ ก็มีในเรื่องราวของการปฏิเสธความรู้สึกหลายอย่าง เหมือนจะใช่แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่น่าจะใช่ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ครั้งนี้ คิดว่ามันมีอุปสรรคเยอะมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก ทั้งๆที่ยังไม่ลองเลย เราก็ถอดใจซะแล้วอะ เธออาจจะมองว่าเราเป็นคนที่เก่งมีความสามารถหลายอย่าง แต่ในเรื่องราวของความสัมพันธ์อะเราบอกได้เลย เราเก่งแต่ทฤษฎี <laughs> ปฏิบัติเราอะ อ่อนด้อยมาก แล้วเธอก็จะเสียความรู้สึกกับเรา เรารู้หลายครั้ง เธอคาดหวังที่จะให้เราอะ แสดงออกซึ่งความรู้สึกหรืออะไรกับเธอ แต่เราก็เลือกที่จะไม่ทำ มันติดอยู่ที่ปากมันจะพูดมันก็พูดไม่ได้ แต่เคยคิดเวลาที่ไม่ได้พูดกับเธอ ก็มองว่าเดี๋ยว จะต้องพูด มีการพูดในใจด้วย แล้วพอถึงเวลาจริงๆ ความรู้สึกแบบลึกๆในใจก็พูดไม่ได้ จะพูดได้เหมือนกันเรื่องสัพเพเหระทั่วไป ไอ้เรื่องที่จะต้องกลั่นกรองมาจากหัวใจอะ พูดไม่ออก พูดได้ไง พูดไม่ได้ มันทำให้เราอะหมดความมั่นใจอะไรหลายอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อในอดีตอะ เราเคย ทำได้ดีอะ และพอเราผิดหวังอะ เราก็เลย ไม่กล้า ที่จะคิดหรือจะทำแบบนั้นอีกเลยอะ เพราะถ้าทำไปแล้วอะมันไม่เป็นไปอย่างนั้นน่ะ เราก็ต้องกลับมาเสียใจอีก แล้วตัวเราอะ ตอนเนี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เพราะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบอะไรหลายอย่างอะ เราจะต้องไม่หลุดโฟกัส เราจะต้องโฟกัสในเรื่องนั้นให้หนัก เพราะถ้าเราหลุดตรงนั้นเมื่อไหร่น่ะ เรามีความรู้สึกอินกันในเรื่องความรักเมื่อไหร่ ถ้าเราผิดหวังขึ้นมาทุกอย่าง ล้มคืนเลยนะ ล้มเป็นโดมิโนเลยอะ เราทำอย่างนั้นไม่ได้อะ จะต้องให้เราแลก ในชีวิต อะไรหลายอย่างเพื่อให้มีเธอ เราก็ทำไม่ได้ เธออาจจะงงใช่ไหมว่าทำไมเราถึงคิดแบบนั้น เพราะจริงๆมันไม่ใช่การแลก มันก็คือการที่มีเพิ่มเข้าไปมากกว่าปะ แต่ด้วยตัวเราเป็นคนที่โคตรรักตัวเองขั้นสุดน่ะ ก็ต้องมองว่า <coughs> อะไรที่เป็นผลประโยชน์ต่อเราโดยตรงอ่ะ เราจะต้องไขว่คว้าก่อน ในเรื่องราวของการที่จะรักใครอะเหรอ เรายังทำได้ไม่มากพอหรอก เพราะเรายังรักตัวเองได้ไม่มากพอ แล้วเราจะไปรักใครได้ขนาดนั้นล่ะ เราจะดูแลเขาได้เหรอ ถึงแม้ว่าจริงๆอะ เราจะรู้อะ ว่าตัวเธออะ ส่งพลังงานดีๆให้กับเราอะ แล้วก็ มีใจให้กับเราอะ เราก็จะต้องทำเหมือนกับว่าเราไม่ได้รู้สึก เรา ไม่ได้รับรู้ กับสิ่งนั้นเลยอะ มันดู เลือดเย็นเกินไปเนาะ เนี่ยแหละคือข้อเสียของเรา มันคืออัตตาอีโก้แล้วก็ตัวตน ทำตัวแบบฉลาด ในด้านสติ ในด้านความคิด <coughs> แต่จริงๆแล้ว มันทำร้าย จิตใจตัวเราเองด้วย เพราะจริงๆลึกๆอ่ะ เรารู้นะ ว่าความรักจากเธออ่ะ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นความรักที่ดีอ่ะ แต่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเราเองอ่ะ เอาชนะความกลัวให้ได้อ่ะ เพราะบางครั้งอ่ะเรามองว่าเธอดีอ่ะ เธอดีมากๆอ่ะ แล้วทำไมเธอถึงมาสนใจคนอย่างเราอ่ะ คนอย่างเธออ่ะไม่มีใครเลยเหรอ แต่เราก็เชื่อนะว่าเธอน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบใครได้ง่ายๆ และมันก็ย้อนกลับมาถึงตัวเราอีกว่าเรามีอะไรดีเหรอ ทำไมเธอถึงได้ชอบเราอ่ะ บางครั้งเราอยากหนีไปไกลๆเลยนะ ไม่ต้องรู้สึก ไม่ต้อง มานั่งคิดถึงเธออะ เพราะคิดถึงทีไรอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะ จะต้องมาฉุกคิดแล้วก็ถามตัวเองเสมอว่าเรารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ ถ้าเราไม่มีใครเลย เราจะมองไปถึงอนาคตของเรา ได้ชัดเจนมากกว่านะ คือเราไม่ต้องวิตกกังวลไง ว่าเราอ่ะจะทำให้ใครอ่ะเสียใจจากคำพูด การกระทำของเราหรือเปล่า อย่างเงี้ย นั่นแสดงว่า ตัวเธอก็ส่งผลต่อใจของเรา เพราะว่าถ้าเธอไม่ได้ส่งผลต่อใจของเรา เราจะไม่นำกลับมาคิดเลย ทุกวันนี้ เธอรู้ไหมว่าเธอมีผลต่อใจเราเยอะมาก เธอดูมีเสน่ห์ เธอมีอะไรน่าค้นหามากมาย ในขณะที่แต่ก่อนเราไม่เคยอยากรู้เรื่องใครเลยอะใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่เธอทำให้เรา อยากรู้อยากเห็นการใช้ชีวิตของเธอ อะไรหลายอย่าง มันทำให้เราจะต้องใช้สื่อโซเชียลมากเป็นพิเศษ โดยปกติเราจะอยู่ของเราว่างเราก็นอน ตื่นเช้าเราก็ทำงานแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเรา โคตรมีความสุขเลยแต่ตอนนี้มันรู้สึก ไม่ได้ มันจะต้องรู้ มันจะต้องเห็น และมันจะต้องเห็นไปเรื่อยๆ เธอรู้ไหมว่าเธอเข้ามารบกวนจิตใจเรา ในแต่ละวัน นอกจากเรื่องงานที่มันมากมายแล้วอะ ที่เราจะต้องทำอะ ที่มันเครียดน่ะ เราก็ยังต้องมานั่งนึกเรื่องเธออีกอะ เธออะ คิดว่าตัวเราอะนิ่งกับเธอ ไม่ได้รู้สึกกับเธอ ไม่ได้มีใจ ใช่ไหม เธอรู้ไหมว่าในความเงียบนิ่งนั่นน่ะ <laughs> เราแอบคิดเรื่องเธอก็เยอะพอสมควรนะ <laughs> มันเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเรามันเป็นแบบนั้นน่ะ ภายนอกอะ จะดูเหมือนกับเราก็ไม่ได้สนใจเธอปะ ไม่ได้แยแสขนาดนั้นปะ ทำไมจะต้องสนใจ ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ภาพเธออะเราจดจำได้หมดนะ ทุกรายละเอียด คำพูด อิริยาบถ หน้าตา หรืออะไรหลายอย่าง เราพยายามปัดออกนะ อย่าเข้ามา อย่าทำให้เราจะต้องรู้สึก แต่มันก็รู้สึก แล้วก็เยอะแล้ว แล้วมันก็เยอะไปเรื่อยๆแบบเนี้ย จนบางครั้งเราก็อยากที่จะถาม เธอเหมือนกันน่ะว่า จริงๆแล้วเธอมองเราเป็นคนยังไงเหรอ เธอต้องการอะไรจากเรา เธอต้องการอะไรจากเรา มันเป็น คำ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งมันเกิดขึ้นในหัวเรา เหมือนกับเราก็รอคอยคำตอบนั้นเหมือนกันนะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลทำไมถึงนำพาให้เธอกับเราได้มารู้จักกันน่ะ ทำไมอะ ทำไมต้องรู้จัก และทำไมมันไม่เหมือนกับบุคคลทั่วไปที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปรู้สึก ว่าอยาก รู้การใช้ชีวิตของเธอ ตัวตนของเธอเป็นยังไง ซึ่งโดยปกติแล้วอะ ชีวิตใครก็ชีวิตใครใช่ป่ะ ก็ดำเนินไป เราจะโฟกัสแค่เรื่องเรา เรื่องเงิน เรื่องงานเท่านั้น เราแอบสงสัยในตัวเธอเยอะแยะมากมาย เธอมีตัวเลือกแล้วก็ตัวเลือกมากมาย แต่เราก็ไม่เคยเห็นเธอให้ความสำคัญกับใครขนาดนั้นน่ะ เธอก็คุยแบบเรื่อยๆ คุยแบบทั่วๆไป และเราก็ สงสัยว่า เธอก็คุยกับคนอื่นเหมือนกับคุยกับเราหรือเปล่า เนี่ยแหละ มันเป็นสิ่งที่เราแอบนึกแอบคิดเสมอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เท่ากับว่าความรู้สึกที่เรามีให้เธอ มันมากกว่า เยอะเลย เพราะเราคิดไปถึงขั้น10เหรียญแล้ว คิดไปถึงเรื่องความมั่นคง คิดในหัวเยอะแยะไปหมดเลย เป็นลำดับขั้นตอนที่มันถูกต้องด้วย ที่มันควรจะต้องเป็น แต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของความเป็นจริง ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ที่เธอจะจับต้องได้จากเราสักกะอย่าง เอ้ย แต่เรารู้สึกผูกพันกับเธอนะ เหมือนเธอกับเราเนี่ยมันรู้จักกันมาเนิ่นนาน มันเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา หรือเรา เอาความเจ็บเมื่อในอดีตมาเป็นตัวปิดบังความรู้สึกกับเธอหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเรารู้สึกกับเธอจริงๆ ว่าเรา เคยเป็นอะไรกันมาก่อนไหม ใช่ ความรู้สึกของเธอกับเรามันเชื่อมโยงกันนะ โดยเฉพาะในเวลาค่ำคืน มันเชื่อมโยงกันมาก มันรู้สึกเยือกเย็น แล้วมันก็รู้สึกนึกถึงแบบเหงาๆ แต่มันไม่ได้เวิ้งว้างขนาดนั้น มันมีความอบอุ่นอยู่ในใจยังไงไม่รู้ ว่าเรากำลังจะได้สิ่งที่ดี สิ่งที่ใช่เข้ามาในชีวิต แต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราจะรักษาไว้ได้นานสักแค่ไหน เรากลับไปนั่งคิดหลายอย่าง ช่วงที่เราเงียบกับเธอ ว่าเราควรจะต้องทำยังไงดี และเรารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ รู้สึกแบบ เพื่อนคนคุยทั่วๆไปหรือเปล่า หรือรู้สึกว่าเป็นความรัก หรือความชอบ หรือถูกชะตา หาคำตอบยังไม่ได้เลยสักอย่าง แต่รู้ว่า ถ้า ไม่มีเธอเข้ามา เราก็อาจจะยังไม่ได้ยืนได้เหมือนกับทุกวันนี้ หรือไม่ได้มีความสุขเท่ากับทุกวันนี้ แต่ก่อน เราไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะมาสักประมาณ 8 ปีแล้ว เราจมอยู่ในความทุกข์นั่นน่ะ นานมาก จนตอนนี้เรายิ้มได้ เรามีความสุข แล้วเราก็ถามตัวเองว่า เรายิ้มได้เรามีความสุขเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราได้มาตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตของเรา ก็ยังต้องการใครสักคนหนึ่ง และใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันน่าจะเป็นใครล่ะ ก็ถามตัวเองอีก มันก็น่าจะเป็นคนที่ทำให้เราอ่ะเริ่มมี passion ในแต่ละวัน ในการลุกขึ้นมาทำงาน ในการลุกขึ้นมาอยากมีอนาคต ที่ดี มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น มันก็น่าที่จะเป็นอะไรที่ตกตะลึงพึงเพริด ว่า ความคิดแบบนี้มันไม่น่าเกิดขึ้นในหัวสมองเราเลย เพราะโดยปกติเราเชื่อมั่นในตัวเราเองเสมอว่ามันจะเกิดจากอะไรอ่ะ ก็เกิดขึ้นจากตัวเองเท่านั้นแหละ ที่ทำให้เกิดในเรื่องราวของแรงบันดาลใจ แต่ความคิดนี้มันถูกปิด มันคิดเท่าไหร่แล้วมันไปต่อไม่ถูก มันมืดมน มันมองแล้วเหมือนจิตข้างในบอกว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ มันไม่น่าจะใช่องค์ประกอบนี้อย่างเดียว มันน่าจะเกิดขึ้นจาก สิ่งสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะ ในวันที่ตัวเราอ่ะอาจจะยังไม่ได้สนใจมากพอ แล้วก็ยังไม่ได้ให้คุณค่าขนาดนั้นน่ะ เพราะคิดว่าความสำเร็จเกิดขึ้นจากน้ำมือของเรา ซึ่งจริงมันน่าจะมีเธอ เป็นองค์ประกอบ ที่เป็นองค์ประกอบ หลักๆซะด้วยซ้ำ เอาเถอะ ยังไงวันนี้เราจะฝากไพ่มาบอกเธอว่า เราอะรู้สึกกับตัวเองชัดเจนแล้วว่า เรากำลังที่จะ อยากมีครอบครัวแล้วแหละ เราอยากมีใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่เคียงข้างเรา แล้วเราก็อยากมี คนเยอะๆ ที่เกิดขึ้นจากเรา <laughs> โดยเฉพาะเราเข้าใจแล้วว่า ความเป็นเธอ เธอมั่นคงกับเราไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง เธอมีความซื่อสัตย์ในความรู้สึก มันทำให้เรารับรู้พลังงานของเธอ แบบผูกพันมากๆอ่ะ มันไม่สามารถเอาออกจากหัวได้เลยอะ ไปไหนก็คิด คิดอยู่แบบเนี้ย <laughs> แล้วก็คิดเยอะ คิดมาก ลงไปถึงในเรื่องราวของ 18 บวกแล้วล่ะ เรารู้นะว่าตัวเธอ เริ่มท้อแล้วก็เริ่มเหนื่อย เริ่มไม่มีแรงจะเดินต่อในความสัมพันธ์นี้แล้ว เธอต้องการพัก แล้ว เธอก็ อยากที่จะอยู่กับตัวเอง ให้มีความสุขหรืออยู่กับเพื่อนก็ได้ ไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องเราแหละ เราอะ ขอเวลาสักหน่อยได้ไหม ให้เราแก้ไขสถานการณ์ เรื่องปัญหาต่างๆของเราอะให้มันจบสิ้นก่อน เพราะถ้าปัญหาตรงนั้นยังไม่จบอะ สิ่งที่จะตามมาก็คือ เธอกับเราอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ยากเกินไป จนไม่สามารถที่จะมาบรรจบกันได้เลยซะด้วยซ้ำเราไม่อยากให้เธอจะต้องอยู่ในพลังงานแบบนั้นน่ะ เธอจะต้องเป็นคนที่ได้รับเกียรติได้รับ การ ยกย่องว่า เป็นคนที่เราอะรักมากที่สุด เป็นคนที่เราอะต้องการที่จะเปิดเผย ต่อผู้คน ว่า เธอเป็นตัวจริงของเรา เธอเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราน่ะ เธอจะต้องได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ถ้าตอนนี้เธอเบื่อ เราขอโทษนะ ที่เราทำให้เธอจะต้องรู้สึกเบื่อ กับความไขว้เขวของเรา จากปมปัญหาของเราอะ แล้ว ส่งมอบไปถึงพลังงานของเธอ แต่อยากให้เธอรับรู้ว่ามันจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอน มันไม่ใช่เป็นการพูด เพื่อจะดึงรั้งถ่วงเธอไว้นะ แต่เราจะทำ แล้วเราจะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ มันจะต้องมีการ ได้รับการ balance มากกว่านี้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้บรรจบกันอย่างแน่นอน เพราะมันไม่มีอะไรหรอก ที่เราคิดแล้วเราจะไม่ทำอ่ะ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกกับเธอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไปเรื่อยๆ จนเราไม่รู้เลยอะว่าเราอะ จะหยุด ที่จะไม่ชอบเธอได้ด้วยเหรอ มันเกินไปแล้วอะมันกลายจนเป็นความรัก ความผูกพัน ซึ่งมันอาจจะอยู่ในห้วงของความคิดในจิตของเรา แต่เราคิดว่าเธอน่าจะรับรู้ได้บ้างนะ ว่ามันสามารถเชื่อมโยงกันได้จริงๆ แต่ก่อนเธอเคยส่งพลังงานแบบนี้ให้เรา แต่เราปิดกั้นเองแหละ เรา พยายามฝืนไม่รับ เพราะเรากลัว ผิดหวัง มันเลยทำให้ทุกอย่างตอนนี้แทนที่จะดีใช่ไหม กลับกลายเป็น เรากลายเป็นคนที่เธอ จะมองข้ามเลยก็ได้ไหม ในช่วงเวลาเนี้ย กับความมีอีโก้เนี่ยแหละ ขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหม แล้วแต่เธอเลยนะ จะให้ก็ได้ ไม่ให้ก็ได้ แต่เราก็หวังใจว่า เราคงจะได้ไปต่อในเรื่องราวความสัมพันธ์เนี้ยกับเธอนะ เพราะเรายังไม่ได้ถอดใจขนาดนั้น แต่ตัวเธอน่าจะหมดใจไปแล้ว เธอต้องการ move on ไปแล้ว เรารู้ เราเป็นคนแบบเนี้ย บางครั้งก็แลว่ากวนประสาท อะไรที่ง่ายๆไม่ทำ จะตัดสินใจอีกครั้งก็ต่อเมื่อ จะหลุดลอยหายไป ช่วยไม่ได้ เราเป็นคนที่รู้สึกช้านั่นเองอ่ะ แล้วเราก็ยังคงห่วงในเรื่องราวของอิสรภาพ การใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียว ยังรักความโสดอยู่ แต่ตอนนี้ ไม่เอาละ เพราะมันเหงา มันต้องการใครสักคนหนึ่ง อย่าเพิ่งไปไหนนะ หยุดอยู่ตรงนั้นก่อน เพราะเรารู้ใจตัวเราเองแล้วว่าเราต้องการเธอ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ไพ่หนังสือก็ยังมีจัดจำหน่ายแผ่นทอง ปลาพิฆเนศแล้วก็พระแม่รัศมี การถวายดอกบัวสมัครเป็นสมาชิกได้ทุกระดับนะคะ ก็ได้ร่วมทุกเดือน เดือนหน้าต้นเดือนพฤศจิกาก็ยังคงมีให้ได้ร่วมบุญกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย